เครดิตนะคะก็จะเป็น MMBoomer นะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนที่ 3ค่ะ ดิฉันกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ค่ะ คิดว่ามีโอกาสน้อยนะคะ ค่ะ ค่ะ รับทราบค่ะ งานคงจะใหญ่ดีสินะคะ ฟังแอลอาจจะแปลกนะหยิน เซโตะ ยังไม่ตาย ตอนที่ 7การกลับมา พี่คะลืมไปแล้วเหรอคะ พี่ดูให้นางเซโตะให้มิคุโอะแล้วไงล่ะคะ ใช่ แต่ต้องไปตรวจสอบให้แน่ใจก่อน แล้วจะข้ามเวลาเหรอคะ พี่รู้ว่าหญิงย้อนเวลาไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ ถ้างั้นก็ รวมพลังกัน ฉันอยากมีความสามารถดูอนาคตได้ สามารถดูเวลาการเวลาต่างๆได้ หญิงมีความสามารถควบคุมการเวลาได้ แต่ไม่สามารถย้อนเวลาไปไหนที่ไหนได้ เราตัดสินใจหาวิธีที่เราจะรวมพลังกัน เพื่อให้เราสามารถเดินทางเข้าเวลาได้ แต่วิธีที่จะรวมพลังกันอยู่ที่ห้องสมุดปีศาจ เราเจอผู้รอบรู้ทุกอย่าง เราถามเรื่องการรวมพลัง และเขาก็ชี้ไปทางชั้นหนังสือเกือบริมสุด แต่เราก็หาหลายชั่วโมงแล้วแต่ก็ไม่เจอ แล้วในที่สุดก็เจอ วิวชั่นยา เราสามารถรวมพลังกันได้แล้วในรูปแบบของฟิวชั่น เราเป็นหนึ่งเดียวกัน การที่จะข้ามเวลาไปนั้นต้องไปที่จุดกาลเวลา ไปที่จุดศูนย์กลางของกาลเวลา จะเดินทางแล้วนะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะ อะไรเหรอคะ อย่าคิดว่าหยินอยู่คนเดียว แล้วมันคืออะไรเหรอคะ อย่าคิดว่าอยู่คนเดียว อย่าคิดว่าจะจัดการศัตรูได้เพียงคนเดียวนะหยิน เพราะว่าพี่อ่านคำเตือนว่าเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน มิฉะนั้นจะเกิดการแตกแยกกัน ยังไงก็อย่าประมาทนะหยิน หนูไม่ประมาทหรอกค่ะ แต่ทำตัวเป็นพวกหัวโจกอีกล่ะ ค่ะ เข้าใจก็ดีแล้ว ว้าว อยู่ศูนย์กลางของกาลเวลา นายเป็นใครกัน ฉันถามนายนะ อย่าไปใส่ใจเลยหยิน อะไรกันน่ะ คิดจะทำอะไร เธอจะไปไหนเหรอ เรื่องอะไรจะบอก ถ้างั้นก็ไม่มีธุระสินะฉันกลับไปได้แล้ว เพราะอะไรฮะ ทำไมนายต้องมาขัดขวางทางด้วยล่ะ หมาก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิง ไม่เคยเห็นราชาหมาป่าหรือไง ดูเหมือนแกจะเล่นกับฉัน มีธุระอะไรถึงจะใช้สถานที่นี้ ไม่มีวันบอกหรอก อ๋อ สงสัยเป็นสาวไฟแรงสูงถ้างั้น น่าขำ คิดจะทำให้ตกไปในห้วงเวลางั้นเหรอ แล้วยังอีกร้อยศตวรรษ โอ้ ตาบอดชั่วครู่นะ ดีละ เป็นไงล่ะสบายไหม โดนเหยียบแบบนี้คิดว่าฉันรู้สึกยังไง ยังไงขยับไม่ได้สิ แค่ฉันคนเดียวก็เอาอยู่ละ อ้าย บอกแล้วว่าอย่าอยู่คิดว่าอยู่คนเดียว แฮ่ ฮะใครช่วยเอาไว้เนี่ย ฮะ หญิงมีอะไร เซโตะ อะไรเพิ่งเห็นตัวหรือไง ขอโทษที่ให้ อะไรมานะที่บ้านเขาไม่เคยสอนเรื่องมารยาทนะช่างนั่นนั่นเถอะทำไมคุณถึงยังมีชีวิตอยู่อะ ฉันน่ะ ตายแล้ว เห็นอยู่เต็มตาว่ายังไม่ตายแล้วจะยังพูดว่าตายแล้วอีกเหรอ ลองแตะตัวดูสิ คิดจะหลอกแตะอังเหรอ ถ้าเธอไม่ทำฉันทำเอง ยังไงแน่เนี่ย บอกแล้วฉันไม่ใช่คนเป็นแค่ วิญญาณเท่านั้น แล้วทำไมคุณยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ฉันยังทำภารกิจไม่สำเร็จ ภารกิจ นี่วันอะไร เวลาไม่เคยรอใคร เจ้านั่นก็คงเช่นกัน เจ้านั่น องค์การต่อต้านมนุษย์ ฉันขอบอกอะไรพวกเธอสักอย่างนะ ช่วยไปบอกพวกมิคุโอะทีว่า ภัยอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว รีบหาคนที่ถูกเลือกให้เป็นไนท์โดยเร็วที่สุด และช่วยฝึกวิชาให้มิคุโอะทีนะ ทำไมต้องฝึกล่ะ มีแค่มิคุโอะเท่านั้นคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถที่จัดการกับเจ้านั่นได้ และมิคุโอะคือความหวังสุดท้าย ของพวกเราทั้งหมด โปรดติดตามตอนต่อไป นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย